สามกวนที่จะมาดวลศึกครั้งนี้ กวนแรกสาวสวยรวยเสน่ห์เริ่มที่พี่ใหญ่สาวสวย สองพัน ปีราศีมังกรตายเพ็ญพักสิริกุล สาวพฤษภสวยที่ตาชอบงานเฮฮาปาร์ตี้หนูแหวนปวริษาเพ็ญชาติ ราศีเมถุนคุณแม่ทิกเกอร์ภรรยาร็อกเกอร์กี้นิโคปานพุ่ม และสาวน้อยใจสิงห์เจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกตัวจริงน้องวิวเยาวภาบุรพลชัย กวนสองหนุ่มหล่อหน้าใสขวัญใจสาวๆราศีกรกฎอ้วนรังสิตศิรนานนท์ หนุ่มราศีกันหล่อใสไฮโซชายอนันทวีปชยางกูลณอยุธยา ราศีมีนถ้าหล่อกระชากใจแฟนคลับต้องยกนิ้วให้กับออฟสุพนัทเฉลิมชัยเจริญกิจ และราศีเมษนี่ก็หล่อไม่บรรยะบรรยังหล่อล้อหล่อบอลเชิญยิ้ม กวนสุดท้ายเขาหรือเธอเอ๊ะยังไงชักสงสัยเริ่มด้วยราศีกุมกุมหัวใจสาวๆมาเพียบต๊อบปติญญาควรตระกูล ราศีตุลไม่ว่าจัดงานบวชงานแต่งงานไหนๆคนก็ฮือฮาไปทั่วเมืองตือสมบัติสระธีระสาโรธ ราศีพิจิกสวยเลิศแต่ไม่เชิดไม่ยิงพี่ม้าออนภาคฤษฎี และราศีธนูถึงคางจะสั้นดั้งจะหักแต่เจ๊จัดแต่งให้สวยได้เป็ดอภิชาตินรเศรษฐาพร และสองผู้นำทัพไม่สังกัดกวนใดๆสุยพรณภาและหมอรักเลขานิเทศในศึกสิบสองราศี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ศึก สิบสอง ราศีศึกที่ทำให้คุณรู้ลึกรู้ดีรู้ในสิ่งที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
นี่คุณสุย
ค่ะ
เปิดศึกคราวนี้เนี่ยมาสามทัพเลยนะ
ก็ใช่นะสิวันนี้นั้นหนักใจมากเลยอะ
โดยเฉพาะทัพหลังเนี่ย
ทับหลัง
อย่างคุณตือเนี่ยเป็นนักจัดงานมือทองสุดๆโอ้โห
ค่ะ ใช่แล้ว number one เลย
อย่างคุณเป็ดก็แต่งหน้าเลิศสุดๆ
โอ้โห
แต่ตอนนี้ผมกลัวสุดๆเลย
ศึกสิบสองราศีมีคำถามสองข้อใครตอบถูกมากที่สุดเข้าไปสู่รอบติ้วทองคำถ้าดวงเจ๋งรับไปเลยทองคำหนักห้าบาท ร่วมเปิดศึกโดยไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นด้วยชุดเครื่องนอนโตโต้ ดื่มความสดชื่นคืนสมดุลด้วยคุณค่าธรรมชาติกับผลิตภัณฑ์จากเฮลตี้เมด วุ้นเส้นตราต้นสนจะอุ่นซ้ำหรือปรุงนานก็ยังเหนียวนุ่มทานอร่อย โลชั่นกันแดดสูตรน้ำซันเพลย์ เอส พี เอฟ สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ
ตอนนี้นะคะศึกข้อที่หนึ่งพร้อมแล้ว วันนี้ทุกคนที่มาเนี่ยเป็นเป็นอะไรที่สุดๆกันหมดเลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้คำถามของเราก็เกี่ยวเหมือนกันข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องของความ
ฮึดฮึด
เออ
ลูกฮึด
ลูกฮึดนี่ไงกำลังจะเข้าคำถามนะคะ
อะไรอยู่เหรอ
เปิดศึกข้อที่หนึ่งเลยแล้วกันนะคะศึกข้อที่หนึ่งถามว่า ราศีใดฮึดที่สุด
ฮึดฮึดสุยฮะ
ไอ้ฮึดที่มันแปลว่าอะไรฮะ
คนทั่วไปในเวลาเจอปัญหาเนี่ยก็ก็จะแบบเออต่อสู้ด้วยความเหนื่อยยากบางคนก็แพ้ยอมแพ้แต่แต่คนที่ฮึดเนี่ยคือ ฮึเอามึง เนี่ยคือคือมันก็มีอารมณ์ประมาณนี้
ต้องสู้ ต้องสู้
มามาดูที่พี่ตือก่อนเลยนะคะตอบเลย
หนูแหวน
มีด้วยเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยบอกหนูแหวนแล้วบอกหนูแหวนของหนูเป็นวัวใช่ไหมหนูแหวนบอกว่าไม่ใช่ของหนูแหวนเป็นควาย
ทำไมถึงคิดว่าเป็นหนูแหวนคะราศี วัว
เพราะว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่า สัตว์ประเภทนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่อดทนมากคือทำนาทำทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นก็คิดว่า
คนไหนราศีสิงห์
เขาอดทนจริงๆแล้วก็หนูแหวนเนี่ยเห็นเขามาตั้งแต่เด็กนี่เราว่าเขาเป็นเด็กที่มีการต่อสู้มีลูกฮึดเขามีลูกบ้านะ
ต่อที่พี่ม้านะคะ
ตกลงเป็นอะไรนะไม่ใช่วัวใช่ไหม
ดิฉันขอตอบว่า
ราศีสิงห์
สิงห์ค่ะน้องวิวค่ะลองคิดดูน้องวิวว่าเขาจะเฮ้ยไปเฮ้ยเฮ้ย เขาต้องใช้เวลาฝึกซ้อมเท่าไหร่อ่ะ ถ้าไม่ฮึดเนี่ยมันคงไม่ไปได้เหรียญมา
เอาอย่างนี้ดีกว่าผลมาที่พี่เป็ดบ้างนะคะ
คนนี้นี่ลีลาเยอะนะนะคนเกิดราศีธนูลีลาเยอะ
เป็นคนมีลีลา
ไม่ลีลาเลยเป็นคน
ถามจริงก่อนก่อนที่จะตอบเนี่ยยังยังไม่เฉลยเนี่ยนะก่อนที่จะตอบเนี่ยนึกอะไรก่อน
นึกไม่ออก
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 ไม่ไม่อันอันอันดับแรกเลยอะไรที่ดีๆเราต้องเอาใส่ตัวเอง
อ๋อโอเคงั้นเอองั้นเฉลยว่าเป็นชาวราศีไหน
ราศีธนู ก็เป็นคนชอบเอาชนะตัวเองชอบเอาชนะคนอื่นด้วยเออ แล้วคือการที่คนเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้มันต้องต่อสู้เพราะไม่ไม่ต้องคุณไม่ต่อสู้เนี่ยทุกอย่างมันไม่ได้หล่นมาจากฟ้า
เดี๋ยวจะรู้ว่าคำตอบเนี่ยจะผิดหวังหรือจะสมหวังเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เหตุผลนะค่ะ มาดูที่พี่ต่ายกันบ้างค่ะ
เจ๊อะไรล่ะ
ราศีต้น
เท่าที่อ่านอ่านอ่ะนะเคยอ่านอ่านมา รู้สึกว่าจะเป็นคล้ายๆคล้ายๆว่าน่าจะเป็นชาวราศีนี้เขาอึดทุกรูปแบบ ไม่ว่าคุณจะเจอเอ่อชีวิตลำบากแค่ไหน ลุกทุกรูปแบบเขาสามารถยืนหยัดได้
ก็น่าจะเป็นราศีตุล
ค่ะพี่ตื่น
มาที่ตอบบ้าง
ว่าราศีพิจิก เพราะว่าราศีพิจิกคือราศีของพ่อพี่
มีลูกฮึดมากสุด
อ๋อแน่นอนแล้วจากว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีความรู้มีอะไรเลยมีทุกวันนี้ได้เพราะพ่อ เพราะฉะนั้นเขาล้มลูกกี่ครั้งก็ลุกได้เนี่ยราศีพิจิก
ถือว่าฮึดแล้ว
ใช่แล้วรู้จักพี่ม้ากันส่วนตัวแกอึดดี
อ๋อ
อ่านสัมภาษณ์ดิฉันเหรอ
ไม่คือผ่านทุกอย่างมาไงฉันเป็นฉันอย่างนี้ฉันประสบความสำเร็จได้จริงไหม
มาที่ออฟบ้าง ราศี
สีอะไรอ่ะ
ไม่ออฟคิดว่าเป็นชาวราศีสิงห์ที่มีลูกฮึดมากสุด
เพราะว่าออฟคิดว่าราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีแห่งการต่อสู้ แล้วก็ไม่ว่าจะต่อสู้กับใครก็ตามต้องสู้จนเลือดหยดสุดท้ายฮะเพราะฉะนั้นต้องฮึด เห็นไหมครับ ผมยังวาดรูปสิงห์ถีบเลย
ไม่แน่ไม่แน่ มาต่อที่คุณชายบ้างค่ะ
จะตบมือให้ออฟคนเดียว
ตอบว่าราศีเยอะนะวันนี้ราศีสิงห์
ตอบว่าน้องวิวเพราะว่าเป็นนักกีฬาด้วย
แล้วทำไมไม่คิดว่าว่าว่ากลุ่มนั้นน่ะนะ
ฉันตัวเล็กขนาดนี้ยังยืนได้แถวหน้าและโดดเด่นขนาดนี้แค่ดูกันแล้ว ไม่จำเป็นต้องพึ่งปากสีแดงด้วย
ก่อนที่วิวจะตอบเนี่ยถามหน่อยวิวถูกหลายหลายท่านเลือกเนี่ยวิวรู้สึกไง
ก็รู้สึกว่า คงจะดูจากที่เราเป็นนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงแบบว่าต้องต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลย ยกให้
แล้วจริงๆแล้วเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่า
ก็ ก็ใช่เหมือนกันค่ะ
ใช่ไหม
เลือกว่าราศี
ห้ามเปลี่ยนนะห้ามเปลี่ยนนะ
หนุ่มรูปหล่อมีเคราเข้าตามสเปคไหม
โอ้ย
เอาอนุญาตถามเชิญ
ตอบว่าราศีอะไรคะ
ราศีสิงห์ครับ ก็ราศีสิงห์เนี่ยมันมันเกี่ยวกับการต่อสู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ วิวเนี่ย <laughs> เขาก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะแล้วก็แบบเล่นกีฬาต่อสู้ถ้าเกิดไม่ฮึดจริงเนี่ยคงไม่ได้แชมป์
ขอบ้างค่ะตอบว่าราศี
พิจิกค่ะพิจิกพิจิก
พิจิก
พี่ม้าค่ะอ่านปากแม่บอกว่า Scorpio แต่ว่าก็เห็นว่าเออใช่พี่ม้าเป็นคนที่ต่อสู้คนหนึ่งต่อสู้กับความสวย
มันก็มันก็ต้องต่อสู้กับเข็มกับมีดนี่มันก็ต้องต่อสู้นะต่อสู้กับความเจ็บ
แล้วแล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้แล้วเขาก็ยังสวยถึงทุกวันนี้ก็เป็นแบบแบบอย่างของคนอย่างกี้ด้วย
ขอบคุณน่ารักมากเลยคุณน้องนิโคลพี่จะซื้อเทปของพี่แมวหมดตัดหมดทั้ง
มาที่หนูแหวนบ้าง
สาวผู้กล้านะมีความมั่นใจตอบว่า
แต่เล่นนะแน่ ไม่เหมือนใครเลย พี่ชายนะคะได้ดูรายการเจาะใจของพี่ชายแล้วคิดว่าพี่ชายเป็นคนที่อึดมากแล้วเป็นบกหนังสือ
เราเราชมพวกเดียวกันใช่ไหม
ใช่สิครับน้อง
เล่นหน้าขึ้นปกแน่ๆเลย
แน่นอน แน่นอนแน่นอนทุกคนแน่นอน
สุดท้ายนะคะ ปอนตอบว่า
ก็ดูจากความนิ่งของพี่ต่ายความที่เป็นตัวของตัวเองความฮึดไม่งั้นจะอยู่ได้ถึงพันปีเหรอใช่ป่ะ ชมไหมครับชมแหมผมนี่ยิ่งกว่าหมอรักฟันธงผมนี่บอลฟันกระเทยครับ
แล้วว่าราศีใดเนี่ยฮึดที่สุด
ราศีที่ฮึดที่สุดตามตำรา ท่านจารึกไว้ว่าเป็นชาวราศี ราศีราศีสิงห์ฟันธงครับ
ดีใจยังแหละ โอ้ยได้ถูกบ้างแล้ว
ถามน้องวิวก่อนนะคะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ฮึดไหม
ก็ ฮึดนะคะ
อืมใช่ป่ะ
เพราะว่าชีวิตเนี่ยก็คือตั้งแต่เล็กเลยก็คือไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเลยสักอย่างเดียวจะต้องเหนื่อยหรือว่าต้องมีอะไรต้องทำให้ต้องทนอยู่ตลอดเวลา
แต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมการวัดความฮึดเนี่ยเขาวัดงี้ครับสมมุติว่าในการเดินทางในเส้นทางหนึ่งต้องแบกสิ่งหนึ่งที่หนักทุกคนอยากวางสิ่งนี้แต่สิ่งเนี่ยยอมแม้กระทั่งหมดลมหายใจแล้วล้มเกาะไอ้สิ่งที่ต้องแบกไปเนี่ยตายเลย ถึงป่านนี้ นี่คือสิงโตเจ้าป่าไงเนี่ยเนี่ยคือความหมาย
ก็เพราะว่าฮึดนะคะถึงได้เหรียญทองแดงโอลิมปิกมาเร็วๆนี้ก็จะมีการแข่งขันอีกใช่ไหมคะที่ไหนคะ
ที่เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะเดือนเมษา จะเป็นรายการชิงแชมป์เอเชียค่ะ
แล้วมีการเตรียมตัวขนาดไหนคะ
ก็ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมอยู่ค่ะ
หนักไหม
ก็หนักหนักตลอด
ได้ข่าวว่าโค้ชที่ทำการฝึกซ้อมน้องวิวเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดมากเลย
ใช่ทั้งตีตบทุกอย่าง
ตบด้วย
จริงเหรอตบตรงไหน
ใช้เท้าตบไม่เคยใช้มือตบ
อ๋อจริงเหรอ
เวลาเตะหน้าเตะอะไรเขาคือเขาก็ไม่ค่อยยั้งเท่าไหร่ก็เรื่อยๆเลยเตะเหมือนเตะผู้ชาย
แบบว่าฟกช้ำอะไรบ้างป่ะ
ก็จะแย่ค่ะเต็มตัว
เคยถอดใจไหม
เคยหลายครั้งแล้วค่ะแต่ก็ไปไหนไม่รอดสักทีก็ต้องคิดว่า มันยังไม่ถึงที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเสียใจภายหลังไงคะถ้าเกิดเราตัดสินใจทำตอนนี้ให้ดีสุดแล้วเรามาล้มเลิกกลางคันเนี้ยอนาคตเวลาเราแก่ไปอย่างเงี้ยเรากลับมามองไม่น่าเลยไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้วนั้นก็ทำตั้งแต่ตอนนี้เลย
ใช่ก็ต้องคือตั้งแต่ตอนนี้ทราบข่าวมาว่าเปิดโรงเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
สอนเองไหมคะ
สอนเองค่ะวันเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราให้คุณครูวิวเนี่ยนะไหนๆก็เป็นโค้ชสอนเทควันโดเดี๋ยวจะให้สาธิตการสอนนักเรียนที่ตอนที่อยู่ในโรงเรียน
สดๆเลย
สดๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมองหาเด็กๆนะคะ
นี่ไงฮะเด็กๆ
เด็ก
อันนี้เด็กตัวจริงเลยเดี๋ยวรู้เลย
ฝ่าเท้าผู้ชายอ่ะ โดนมาเป็น
เนี่ยเนี่ยสองคนเป็นไง
อาจารย์อาจารย์ที่บ้านที่บ้านเปิดโรงงานขนมครกหรือเปล่า
แพ้ของเธอ
จะสอนท่า basic นะคะ
ครับผม
ท่าแรกเลยอันนี้จะเรียกว่า front kick นะคะ
front kick
front kick ก็คือเตะตรงๆนะคะอ่ะทีนี้ก็ตั้งการ์ดค่ะแค่นั้นเอง
เอาหน่อยพี่เป็ดลองดู
ก็เวลาเตะนะคะ จังหวะแรกก็จะยกเข่าขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ ยกเข่าเฉยๆแล้วก็ปัดออกแล้วก็วาง
นี่นี่ จะได้ ตอนนี้เตะเตะอย่างเงี้ยจะถึง ผู้ต่อสู้ไหมวะ
นี่ ถ้านี่ถ้าเตะสูงก็ต้องย่อเข่าใช่ไหมครับเพื่อขาจะได้สูงขึ้น
ถ้าอยากจะเตะสูงต้องแทงเข่าสูงค่ะ
นะ
ขาพี่เป็ดสูงก็เสาตอหม้อนี่
เอาเอาเป็นกรณีศึกษาเลยว่าถ้าเกิดสมมติว่าป้องกันตัวสมมติว่าถูกกอดข้างหลังถูกจับข้อมืออะไรเงี้ยเออเอาแบบเป็นกรณีดีกว่าจะ
เวลาพี่เป็ดเดินเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยปลอด ถ้าเดินซอยเปลี่ยวๆผมว่าปลอดภัยนะอาจารย์
ท่าต่อไปนะคะก็จะต้องเตะสูงนิดนึงแบบเหยียบหน้า
เตะสูงเหยียบหน้า
ใช่
เปลี่ยนคนดีกว่า ผมหมดสิทธิ์แล้ว
ไปแล้ว
ไปไหนว่าไง
เอาเอางี้เอางี้แบบว่าบอลจะเข้าไปจับมือทั้งสองข้าง
ครับ
เออเหมือนเหมือนแบบ ไปกับผมเดี๋ยวนี้เอออ่าจะป้องกันตัวยังไง
ถ้าผมเป็นอะไรอาจารย์รับผิดชอบผมด้วยนะ
เอาเงินหน้าเมื่อจะเข้าไปเนี่ยนะจะจับวิวเนี่ยไปกับผมเดี๋ยวนี้เออจะป้องกันไงเออนะ
เอาแบบเรื่องจริงเลยใช่ไหม
เอาเรื่องจริง
เรื่องจริง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ผมว่า
เข้าไปทัดเขา
ผมว่าเปลี่ยนคนดีกว่าไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปทัดเขาหน่อยเข้าไปทัดเขาหน่อย
จับปั๊บ
ทำไมอ่ะอย่านะ
จับได้ไหม
ผม ผมเป็นคนที่ไม่ชอบขืนใจผู้หญิงไม่ไปเขาไม่ไป โอ้สุดยอด
ไม่ยอม
วิวไม่ได้ วิวอย่างเงี้ย แบบจับเนี้ยมันมีไหมคือไม่ต้องเตะ
มีค่ะ
สมมติว่า
แค่นี้เองค่ะ
อ๋อบิดมือออกใช่ไหม
ค่ะก็คือบิดออกค่ะมันจะฝืนกับข้อมือ
สมมติว่าเขามาข้างหลังแล้วมีดจี้อ่ะสมมติว่าผมแสดงเอง
นี่คุณหมอลักษณ์คะสนใจก็ไปเรียนที่โรงเรียนเขาไม่ได้ เขาจะได้เป็นมีรายได้ อันนี้เราบอกนะคะว่าต้องไป
วิ่งหนีไงพี่ มีดจี้
โอเคค่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจนะคะก็ไปเรียนได้นะคะแล้วผู้ที่ตอบถูกนะคะได้คะแนนในข้อนี้นะคะก็คือพี่มานะคะพี่คุณออฟคุณชายคุณวิวและคุณอ้วนค่ะ สำหรับข้อต่อไปเนี่ยนะน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเป็นเรื่องของหัวใจราศีนี้เนี่ยนะมีห้องหัวใจที่ซอยถี่
แล้วมีเตียงเลี้ยงกันเป็นตับ
ในหนึ่งห้อง อยากรู้ต้องติดตามในศึกสิบสองราศีค่ะ เข้าสู่คำถามข้อที่สองแล้วนะคะมาสรุปคะแนนกันก่อนมีคะแนนเท่ากันอยู่ถึงห้าคนในวันนี้
เป็นห่วงพี่ต่ายมากเลยตอนนี้
ทำไมอะคะ
ดูเล่นคนบางคนเล่นของอะคิดดูอะ
ใกล้ๆไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เล่นของเรียกว่าโฆษณาอาคม เรามีคม
ตายระวังไว้นะคะ
ฉันว่านะแบบนี้แล้วมีเขาแบบนี้ก็เข้าหัวงูนั่นแหละ
มาถึงข้อที่สองนะคะเกริ่นไว้ว่าจะเป็นในเรื่องของหัวใจพวกเจ้าชู้พวกเท่าหัวโง่ ถามว่าราศีใดเจ้าชู้ เงียบ ที่สุด
ปกติคนเจ้าชู้เนี่ยแบบจะเปิดเผยเนาะแต่อันนี้นิ่งเงียบ
ค่ะ
อย่ามองพี่ พี่เปิดเผยที่สุดพี่พี่เปิดเผยที่สุดน้องเพราะว่าบัตรนี้
ขนาดนี้ยัง
ไม่ยังไม่มีกินเลยเนี่ย ยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากบอลก่อนนะคะ
ฉันเดา
เจ้าชู้เงียบจริงเหรอ
ก็เงียบครับเพราะว่าเราเป็นคนขี้อาย ถามเจ้าชู้ไหมก็เจ้าชู้แต่ไม่ถึงกับหัวงูแค่เป็นงูเขียว ยังไม่ถึงขนาดงูจงอาง ยังไม่แผ่แม่แบ้
แม่เบี้ย
มาที่รูแหวนบ้าง
ตาคม
สวยเธอไม่ตกใจเลย
มองใครไม่ออกแล้วตอบพี่บอลละค่ะ
ราศีเมษ ราศี ไว้ งูเขียวช่วยด้วย
มีคลื่นไหมมีคลื่นอ่านเขาว่าเออผู้ชายอย่างนี้แหละ
อุ้ยหันมาสบตาโอ้หลอกค่ะ มีนิดนึงมั้งเพราะเออหนูไม่สวยพอเลยไม่มีคลื่นส่งมา
แม่หนูแหวน
ค่ะมาที่นิกกี้บ้างตอบว่า
คราวนี้ไม่มองคุณแม่แล้วค่ะ คือเท่าที่มองมองเนี่ยทุกคนเจ้าชู้แบบอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่เงียบเลยนะคะ จะเขียนตัวเองมันก็ไม่เคยเงียบไงมันก็เป็นข่าวไปอะไรแต่ว่ามีเท่าหัวงูออกมาคำหนึ่งก็เลยมองไปที่พี่ต๊อปค่ะ
ค่ะ
หนุ่มมีเขาจะตอบว่าใครเนาะ
พี่มา ไปเงียบใส่พี่มาเหรอ
พี่เนี่ยนะเหรออ้วน
อ่ะ
พี่เนี่ยเหรอ อะไร อะไรคะ
โอ๊ย
เปิดเผยออกขนาด
โอ้โอ้อย่างนี้มันมันเรียกว่าเท่าหัวงูจริงๆอย่างนี้ อย่างเงี้ย
มาต่อที่น้องวิวต่อว่าราศี
นี้ค่ะ
มังกร
คนที่รู้จักเนี่ยส่วนมากคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆขรึมๆดูจากพี่ต่ายแล้วจะขรึมๆนะคะก็เลยไม่รู้ว่า เจ้าชู้เงียบหรือเปล่าไงเวลาทำอะไรก็คงจะเงียบๆเหมือนกัน
นี่
โหพี่ไม่เงียบค่ะ
ไม่เงียบเลยนะ ไม่เงียบเลย
เสียงดัง
จริงเหรอผมด้วย จริงๆแล้วนี่กระตกกระตากอุ้ย
เป็นเป็นพวกดู
ไม่งั้นจะมาเป็นเพื่อนกับดิฉันได้ยังไง
มีปุ๊บบอกว่ามีแฟนแล้วค่ะ
ผมสนใจมาก
ถ้าไม่มีก็คือไม่มีเลย
ในฐานะเป็นคนคนร่วมสมัยกันเนี่ยผมสนใจพี่ต่ายมานานแล้วอยากรู้จริงว่าตอนที่เขามีแฟนอะไรเนี่ยมันมันเงียบหรือกระตกกระตาก
มันก็ไม่เคยเงียบเลยสักคนนะฮะ ไปไปไปร่วมคดีกับเขาตลอด
มาที่ชายค่ะ
แต่ว่าราศีมีนครับ
เมษ
ออฟครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นหนูแหวนนะ แต่คิดว่า แต่คิดว่าหนูแหวนนี่แบบว่าเปิดเผยอะครับ นะเจ้าชู้เปิดเผยแต่ว่าของออฟนี่แบบเหมือนกับเออเขานิ่งๆเงียบๆแล้วก็ยิ่งแบบตอนนี้แหมแฟนคลับเยอะ
นิ่งไหลลึกอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าเป็นออฟเป็นออฟครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะฮะแล้วออฟล่ะ
ตอบเลยค่ะว่าเป็นราศี พฤษภ ราศีพฤษภ
ไม่นะ ทำไมทำอย่างนี้
รู้จักแววตาแล้วกับความความกล้าแสดงออกนะฮะน่าจะเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน
โอ้ แปลว่า
อาจจะเคยอาจจะเคยเงียบมาก่อนก็ได้ครับแล้วก็มาปลดปล่อยเอาตอนโต
โอเค
แล้วก็ยังยืนยันว่าออฟยังไม่เจ้าชู้ครับ
นี่
ไอ้ลูกเลยนะ
เดี๋ยวพ่อพดดูไหม
ให้เราเป็นแฟนเขาเหมือนกันหัวเขาเหมือนกันมาที่ตอบบ้าง
ราศีที่คิดว่าเจ้าชู้เงียบที่สุดน่าจะเป็น
อันนี้ก็อ่านว่าอะไรฮะก็ก็ เนี่ย ก็ราศีเขาเป็นราศีที่ทั้งก่อนแบบว่าไงนะฮะมีเสน่ห์ที่สุดใช่ไหมจำได้แบบว่าเนี่ยราศีเนี้ยบอลอยู่ไง เราก็นะมั่วไป
แม่ป๊อปมั่วตลอด
แน่นอน
มันมากี่ครั้งมันไม่เคยตอบถูก
ขอบคุณพี่ตอบมากครับ
แถวซาฟารีเวิลด์ปีขายหมดอ่ะ
มาดูที่พี่ต่ายกันบ้าง
พี่คิดว่าตามประสบการณ์ที่เคยเคยมีไม่ได้หมายถึงนะ ไม่ไม่ได้หมายถึงแล้วไม่โทษนะคะ
ไม่รู้ตัว
ที่พี่เป็ดบ้าง แต่ว่าราศีมังกร
ปูเนี่ยชอบอยู่กับที่และชอบอยู่ที่สบายๆอยู่เช่นอยู่บ้านอย่างเงี้ยจะเป็นคนที่อยู่เฉยๆ
อยู่ในรู
อยู่ในรูเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ถ้าแสดงความรู้สึกเนี่ยเขาก็จะแสดงความรู้สึกอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนราศี
ชอบหลบซ่อน
ถามจริงอยู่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 ในรูไหมถามจริงอยู่ในรูไหม
อยู่เป็นช่วงๆโอเควันที่พี่มาขอบคุณค่ะพี่ พี่มาตอบว่าราศี
ดิฉันตอบราศีเนี้ยเพราะว่าดิฉันอยากจะ มันอึมครึมเหลือเกินนะผู้ชายคนนี้ มันบอกไม่ถูก
ตอบว่าราศี
กัน
กัน
ไม่มีเลยพี่โอ้โห เรื่องเจ้าชู้
ฉันว่ามันกึมครึม
ไม่ไม่
อึมครึมเคยมีผัวราศีนี้เลย มันแบบว่าไปกรุบกริบกรุบกริบกว่าจะจับได้เป็นปีแล้ว
โอ้นี่มีความแค้นส่วนตัวทางจิตวิญญาณ กันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่ สุดท้ายแล้วมาที่พี่ตือนะคะตอบว่าราศี
ที่เจ้าชู้เงียบที่สุดคือ
คือคืออันนี้ใช้จากประสบการณ์ของตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือทุกครั้งที่เวลาจ้องหน้าเขาเนี่ย เราไม่กล้าสบตาเลยเพราะเรารู้สึกว่าคนนี้เขามีความลึกลับแล้วเขาต้องซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่มองหน้ากันเนี่ยเขาจะแบบ เหมือนเอ็กซ์ไซส์อะไรไม่รู้กับกับคนทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อบริหาร
ยั่วเสน่ห์
แล้วก็แบบว่าไม่แสดงออกมาก
เหมือนสวยอย่างเงี้ยเหรอ
พี่เป็ดไงชอบแต่ว่าราศี กรกฎแน่นอน
กรกฎพี่ตือไม่กล้าสบตาผมเลย
ไม่กล้าเลยน้องทุกครั้งที่เวลาเราทำงานด้วยกันนี่พี่จะเรียกแต่ชื่อว่าอ้วนอ้วนแต่หน้าพี่มองไปทางนั้น
แล้วตอบเหมือนกันแต่ไม่เห็นเหมือนฉันเลยฉันยังกล้ามองเขาเลยแสดงว่าเขาต้องคิดอะไรกับเขาอยู่อะสิ
เดี๋ยวเราเฉลยกันเลยไหมคะ
ราศีที่เจ้าชู้เงียบที่สุด ตามตำรา ท่านจารึกไว้ว่าเป็นชาวราศี สุด ตามตำรา ลึกไว้ว่าเป็นชาวราศี ราศีธนูฟันธงครับ
ว่าจะตอบพี่แปดแล้วอะ ตอนแรกตอบเขาอยู่แล้ว
เมื่อกี้เนี้ยพี่เป็ดบอกว่ากล้ามองหน้าอ้วนแสดงว่าเจ้าชู้เห็นไหมเจ้าชู้ใส่แล้วแต่ว่าพวกเราไม่รู้
ไม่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 ทีนี้เธออย่ามามองหน้าฉันนะ
หน้าตารูปร่างอย่างนี้มันก็ต้องแอบไปเจ้าชู้
นี่คุณอรนภาฮะคุณก็เห็นนะคะว่าดิฉันประสบความสำเร็จด้านนี้แค่ไหน
แต่ของเขารักจริงของเขารักจริง
มันจะไปเปิดเผยได้ไงไม่สวยสะพรั่งเหมือนพวกเรา
คือราศีธนูเนี่ยก็คือนักล่าไงก็จะมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนเพราะธนูคือการโก่งคันธนู ถ้าเป็นปืนเนี่ยขึ้นขึ้นลำหรือขึ้นไกลเนี่ยยังยังปลดได้ธนูนี่ ง้างไม่ต้องยิงเลย นั้นจึงมีความรักที่จะทำงานแต่ในขณะที่ทำงานนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องเชิดชูกำลังใจ ก็เก็บเอาไว้ในใจอาจจะมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่เอาไว้ในใจไง
ทำไงได้ล่ะ
อันหนึ่งเอาไว้ในใจกันอ๋อดีแล้วเดี๋ยวฉันจะไปพบแพทย์สิสิ่งที่ฉันทำสวยมาเนี่ยมันไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ถามพี่เป็ดดีกว่าว่า
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้คุณหมอลื้อทิ้งหมดเลยจะให้เป็นอย่างนั้นจะได้มีบ้างอ่า
ถามพี่เป็ดได้ไหมคะว่าตัดเจ้าชู้เงียบแบบไอ้เจ้าชู้เงียบเงียบแบบนี้ตอนนี้แอบชอบใครอยู่หรือเปล่า ถามดีๆ
ฟ้าดินจะเป็นพยานห้ามโกหก
อ๋อ
ก็มีมีชอบ
แต่เราแอบไปรู้มาว่าแอบชอบ ดีเจ
ดีเจมดดำมาเหรอ ไอ้เป็ด เปลี่ยนแนวเหรอ เหรอ เออเพิ่งรู้นะ
คือแอบชอบเขาแต่ว่าไม่กล้าบอกให้เขารู้ด้วยนะคะแต่แต่ก็อยากให้ความรักของตัวเองเนี่ยสมหวัง คุณเป็ดเขาจะใช้วิธีไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อุ้ยแอบแอบถ่าย
แอบ
ถ่ายใครอ่ะ
แกดู ไปขอพรขอความรัก
ไม่ไม่ได้เรื่องความรักเดียวนะคะ
พระตรีมูรติ
อ๋อไม่ใช่ใช่วันนั้นหนูเคยเจอเป็ดเขาหนหนึ่งก็ตีกระเป็ดไปไก่เป็ดไปไก่ไก่ ตายนะ
น่าดูเลยเอา
รักแอบหลงรักเพื่อนสนิทเหรอเมื่อกี้
ทำเพลงแกน คนซ้ายมือนี่คนขวามือ น่ากลัวมากน่ากลัวมากมาก ไอ้แม่แม่ น่ากลัวมาก ตามตลอดแล้วคุณสอนตามตลอด น่ากลัวมากมากไม่ใช่เพื่อนฉันฉันไม่รู้จัก
ว้าวรอล่ำรอล่ำ
น่ากลัวมาก
แก้ตัวใครคะ
ก็ไม่ไม่ได้มีอะไรเป็นน้อง
ตอนที่ไปไหว้เนี่ย คนที่อธิษฐานกับคนไปด้วยเนี่ยเป็นคนคนเดียวที่อธิษฐานหรือเปล่า
อุ้ยบอกไม่ได้หรอก ไม่แต่ว่าวัดไปที่ไปไหว้เนี่ยไม่ได้เรื่องความรักเลยจริง
เขาไปไหว้พระตรีเขาก็ต้องขอความรัก
ๆไม่จริงเรื่องหน้าที่การงาน
มาก่อนเลย
ต้องมาก่อน
เราเห็นว่าพี่เขาไปไหว้พระตรีแสดงว่าจะต้องมีของไหว้จะเป็นของแดงหมดเลยนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
มีเทียนแดง
มีเทียนแดง
ธูปแดง
ดอกไม้แดง
พระตรีมูรติก็คือมหาเทพสามองค์รวมกันอยู่ในร่างเดียวกัน ด้านบนสุดเป็นพระศิวะหรือพระอิศวร มีจะมีเสี้ยวพระจันทร์อยู่ อยู่ที่ผมนะครับแล้วมาเป็นสีหน้านี่คือพระพรหมสีหน้าแล้วสี่กรนี่คือสี่กรของพระนารายณ์ อดีตการกล่าวงี้นางพรามณีคนหนึ่ง ปฏิบัติสมาธิ จนกระทั่งแบบว่าฝนไม่ตกเกิดแห้งแล้งไปทั่วร้อนถึงพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์จะมาทำลายตบะของนางพรามณีจึงได้แปลงมาเป็นพราหมณ์หนุ่มและขออย่างหนึ่งแก่พรามณีคือขอดูดนม
ฮะ
ขอดื่มนมจากถัน
ค่ะ
ปรากฏว่าในขณะที่ขอดื่มนมจากถันเพื่อให้ตบะนางหมดไปไง นางก็บอกว่าคงจะเป็นที่ครหาเป็นประการเดียวได้อนุญาตเมื่อท่านพราหมณ์มาขอขอให้พราหมณ์นั้นจงเป็นทารกเดี๋ยวนี้ พราหมณ์นั้นก็เลยเป็นทารกในร่างพราหมณ์นั้นก็คือมีพระศิวะพระพรหมพระนารายณ์แสดงถึงความบริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่ไปไหว้พระตรีมูรติจะต้องไปอธิษฐานว่าหากชาตินี้มีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่ที่เคยทำบุญร่วมชาติร่วมภพกันมาขอให้ได้เจอโดยเร็วพลัน
สำหรับข้อนี้นะไม่มีใครตอบถูกเลย เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะต้องทำการจับธงโชคดีไปสู่ติ้วทองคำค่ะเชิญเลยค่ะ
คงจะมีทั้งหมดห้าอันนะครับจะมีหนึ่งอันเท่านั้นที่ยาวที่สุด
ถ้าทางจะยาวนะ
ยาวนั่นน่ะ
ยาวสุดแล้ว
เอาวัดกันเลยเทียบกันเลยค่ะ
ฉันรู้แล้วของฉันยาวสุด
และผู้ที่เข้ารอบติ้วทองคำของเราก็คือพี่ม้าค่ะ